พอได้แล้ว
อย่ายุ่งไม่เข้าเรื่องนะคิโด <laughs> ในที่สุดก็ได้สัมผัสความรู้สึกที่รอมานานสักที อย่า
พวกนายน่ะโค่นทีมเซอุสไม่ได้หรอก
ไรมงถึงคราวล่มสลายแล้วสินะ จมลงสู่กับดักที่ฉันเป็นคนสร้างขึ้นมาเองกับมือ
ไอ้เจ้าบ้าคาเกยามะ คิดอะไรอยู่กันแน่เนี่ย
คิดจะกำจัดพวกเราอย่างนั้นเหรอ
อีกเดี๋ยวก็จะได้รู้ ถึงเหตุผลที่แท้จริงของการแข่งครั้งนี้
จะทำก็ทำได้เหมือนกันนี่นะ แต่ในสถานการณ์แบบนี้เป็นข้อได้เปรียบของฮาคุเรนล่ะนะ
ถึงเวลาออกโรงแล้วสินะ
ฉันนี่แหละคือ สไตรเกอร์เทพชาน
มันคือกับดักระวังและอุดช่องโหว่ไว้ให้ดี
อย่ามัวแต่ลังเลเข้าประกบไอสกิและขัดขวางเขาทุกวิธี
ประตูหน้าเดี๋ยวผมคนนี้จะป้องกันเองทุกคนใส่เกียร์บุกเต็มที่เลย
ฉันจะแสดงพลังแห่งเอเลียสให้นายได้เห็นเอง
อย่า
ด้วยมือคู่นี้ ผมจะเป็นคนเปลี่ยนโลกเอง
นั่นน่ะเหรอ นั่นน่ะเหรอฟุตบอลของนาย
ใช่แล้วล่ะ ทำทุกอย่างเพื่อให้ได้อย่างที่ต้องการ นั่นแหละฟุตบอลของผม
โถยพลังมันต่างกันเกินไปอ่ะ มาได้แค่นี้เองสินะ
มาคิดคิดดู มาไกลได้ขนาดนี้ก็คงพอได้แล้วมั้ง
ไม่ใช่หรอก เราต้องชนะได้แน่พวกเราจะชนะได้แน่นอน แต่ว่ามันยังไม่พอ ความรู้สึกที่พวกเราอยากชนะน่ะ ทุกคน
生きてるだけで勝手にやってくる勝負どころ。二つに一つ選べてついに来ちまった。焦ることはない、運命は決まってたんだ。どうする、やるかやめるか、やめちまうか。いらやるだろ。
คงอีกไม่นานสินะ
จากการแข่งขันนี้จะนำอาสาสมัครเข้าร่วมกับอาเรสมากกว่าล้านคนเลยค่ะ
<laughs> ความสำเร็จของอาเลสนี้จะเปลี่ยนแปลงญี่ปุ่น ไม่สิ เปลี่ยนแปลงโลกทั้งใบเลยมากกว่า